รอบชิงชนะเลิศก็ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันแล้วอะได้การ์ดมา
เพิ่งเนาะ
1,000 ใบสดๆร้อนๆเลย
เดี๋ยวช่วงสายๆหน่อยนะคะ แม่จะพาเด็กๆนะคะ เอาการ์ดพวกนี้ไปหย่อนใส่ตู้ไปรษณีย์ของเพื่อนบ้าน
เช้านี้สองแสบก็ happy มากค่ะ เพราะว่าเป็นวันอีสเตอร์เนาะตื่นมาปุ๊บก็หาไข่ปั๊บเลย
ปกติทุกๆปีเราจะพาสองแสบไปหาไข่ที่บ้านปู่กับย่า
แต่ปีนี้พวกเราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วสนามหญ้าที่บ้านคุณย่าเปียกค่ะ ก็เลยอดไปเลย
สองแสบก็ตั้งหน้าตั้งตาตื่นแต่เช้าค่ะ เพื่อที่จะมาเก็บไข่
สมใจรอคอยค่ะ ได้ไข่มาเต็มตะกร้าเลยอวดป้าป้าใหญ่เลยค่ะทุกคน
Allee, maar goed zoeken.
Ik heb dat hier
Huh?
in de bak ergens.
Nee, niet in de bak misschien. Wel aan het speelgoed, maar niet in de bak.
Papa, ik ga daar.
พี่ฟินก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อุ้ย happy แม่ก็
เอาลูก
happy เนาะตามนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ แม่จะพาสองแสบเดินรอบหมู่บ้านเราเพื่อไปแจกการ์ดกันค่ะ
ในการ์ดก็เขียนประมาณแบบว่าช่วยกันโหวตช่วยกันเชียร์ให้น้องเอมิลี่และน้องฟินผ่านเข้ารอบนะคะ อะไรประมาณนั้นนี่แหละค่ะทุกคน
ถ้าฟลุกได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แม่ก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วก็พอเนาะ
แป๊บๆเดินแจก
การ์ดไปก็ประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะ สองแสบก็ไม่มีบ่นเลยนะทุกคน
เด็กๆสนุกหย่อนการ์ดกันใหญ่เลยค่ะ บางบ้านก็ได้2ใบบางบ้านก็ได้ใบหนึ่งอุ้ย
คือให้สองแสบไปแจกคือเละเทะไปหมดเลยค่ะทุกคน
พ่อกับแม่ก็เลยลงมือแจกเองมันซะเลยค่ะ ไม่งั้นตุยแน่ๆงานนี้เอ้ย
ใส่แล้วใส่แล้วอ่ะ แม่จะแม่ถือการ์ดให้ฟินเอามานี่น้องฟินถือแค่อันนี้ก็พอนี่นี่ เอาให้มาม่านี่น้องฟินถืออันนี้ก็พอ
นั่นไงเก่งจริงๆค่ะ จะทำเองค่ะทุกคนไม่ยอมให้แม่ช่วยซะงั้น
จากประสบการณ์นะที่อยู่เบลเยียมมาเกือบจะ10 ปีนะ แม่มองว่าคนเบลเยียมเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกเต้นกินรำกินแบบเนี้ยสักเท่าไหร่
ยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองด้วยนะ ถ้าไม่ใช่คนรักกันจริงนะ โอ้โห แทบจะไม่ยอมออกจากกระเป๋าสักเซนเดียวอะจริงๆ
ถ้าแม่ตั้งตัวได้นะแม่ก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยนะ เพราะรู้สึกว่าที่นี่มันอึดอัด มันเหมือนไม่ใช่ที่ที่ของเราอะค่ะทุกคน
คนที่นี่มีนิสัยที่ค่อนข้างซับซ้อนนะ และแม่ก็มองว่าเขาก็ยังมีการเหยียดเชื้อชาติกันอยู่อะไรประมาณนี้เป็นลูกครึ่งเอเชียเนาะ
ยิ่งสองแสบ
แม่ก็แอบกลัวว่าเขาจะโดนแกล้งที่โรงเรียนหรือเปล่า โดนเพื่อนบูลลี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นแม่เราก็แอบกลัวเนาะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะเรื่องแบบนี้เนาะ เราแค่สอนให้ลูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ให้เป็นแค่นั้นเองก็พอแหละ
ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ
เออ
เราก็ต้องขับรถ4ชั่วโมงนะคะ ไปกลับเพื่อจะพาสองแสบไปฝึกซ้อมเดินแบบค่ะ
สองแสบก็เริ่มปรับตัวกับเพื่อนๆได้ดีนะคะ ไม่มีงอแงงองแงงเหมือนช่วงแรกๆแล้วอะเนาะ
น้องก็เริ่มพัฒนาการดีเรื่อยๆนะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการกล้าแสดงออกแหละที่แม่ต้องการเนี่ยคือสิ่งนี้เลยจริงๆฝึกซ้อมเนาะแม่ก็มีเวลาอันน้อยนิดนะคะ
ช่วงระหว่างรอลูก
เพื่อที่จะเข้าเว็บไซต์หาชุดเจ้าหยงเจ้าหญิงให้พี่เอมิลี่มางานนี้นี่แหละ
หาไปหามาก็ปรากฏว่าไปเจอชุดชุดหนึ่งนะอยู่ที่ประเทศ
เนเธอร์แลนด์
ก็ด้วยความที่แม่ก็เป็นแม่เนาะก็อยากเห็นชุดจริงไง ถ้าซื้อมาทางออนไลน์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนในแบบหรือเปล่าอะเนาะบึ่งรถไปกลับ4ชั่วโมงเพื่อที่จะไปดูชุดลองชุดนั้นนะสวยมันโดนใจก็คือแบบว่าเอาเลยชุดนั้น
ดังนั้นเราก็เลย ถ้ามัน ทุกคนคะสิ่งที่แม่คิดไว้ก่อนที่แม่จะมาเนี่ยคือมันคนละเรื่องกันเลยตอนนี้คือสถานการณ์ชุดที่แม่เลือกไว้ในใจก็คือเป็นชุดที่สีสดๆแล้วก็มีกากเพชรระยิบระยับอะไรประมาณเนี้ย
เปลี่ยนค่ะทุกคน แม่ก็อยากให้พี่เอมิลี่ใส่แล้วดูเด่นดูเฉิดฉายบนเวทีอะไรประมาณนั้นนะทุกคนคิดออกปะ
แต่หารู้ไหมค่ะว่าพี่เอมิลี่ไม่ยอมใส่ค่ะชุดที่แม่เลือกให้เขาจะเอาชุดสีขาวถ้าไม่ได้สีขาวเขาจะไม่ยอมใส่ค่ะทุกคน
ได้โอ้โหอันนั้นซูเปอร์โมเดลแก๊กอ่ะเดินมานี่เดินมานี่ก๊อบเอ็นช่วยดิ ได้ยัง อ่ะเดิน เดินมาอีกโซยุบ สวยอ่ะยุบต้องเดินอย่างนั้นต้องโดนยกขึ้นอย่างนั้นแหละลูก
สรุปแล้วแม่ก็แพ้ทุกทางค่ะต้องตามใจคนใส่ถ้าคนใส่เขาไม่ยอมเราก็ขัดใจเขาไม่ได้เออ
อ่ะสีขาวก็สีขาววะ
เนาะ ได้อยู่สรุปแล้วคุณเขาก็เลือกชุดนี้นะคะร้านเดียวคือจบเลยค่ะได้ทั้งรองเท้าได้ทั้งมงกุฎถูกใจเจ้าหญิงสมใจจริงๆเลยแหละอะ
มา สรุปแล้ว top model ไม่ได้เป็นที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นไรแต่ที่แน่ๆได้สมใจคือเป็นเจ้าหญิงและสวมมงกุฎแล้วแน่นอนวิว bye bye <laughs>